ค่อยว่ากันอีก
เอาก็ทีละ step นะครับ
อ่า
มาดูรอบชิงเหรียญเงินก่อนนะครับแต่ผมจะบอกว่า
อ่า ใช่
CNN เขาวิเคราะห์มาเนี่ยค่อนข้างแม่น
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไทยเราอาจจะได้สองเหรียญเงินสองเหรียญเอาสองเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดง
ครับ
สองเหรียญทองเนี่ยเขาบอกว่าจะมาจากน้องเทนนิสเทควันโดที่จะป้องกันแชมป์
อืม
อีกหนึ่งเหรียญเขาบอกว่าจะมาจากบิวเอ่อวิว
กุลวุฒิ
วิวกุลวุฒินะครับจากประเภทชายเดี่ยว
อ่าฮะ
ซึ่งก่อนหน้า เขาทำนายตั้งแต่ก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกจะพิธีเปิดอะ
อืม
นะครับ ผมยังตกใจว่า
อันนี้คือเซียนที่ไหนเนี่ย
คือเขาวิเคราะห์จากผลงานเขาอาจจะมองว่าวิวไปได้แชมป์โลกมาอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาก็วิเคราะห์จากผลงานส่วนตัวแล้วก็
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อะไรหลายๆอย่างอะนะครับ
อืม
แล้วเขาให้วิกเตอร์โซเซนได้เหรียญเงิน เพราะมันอยู่คนละสายกัน
อืม อ๋อ
แล้วเขามวยหญิงเนี่ยเขาให้จันแจ่มเนี่ยได้เหรียญเงิน
เฮ้ย
เออ
โหแม่นว่ะ
แม่นใช่ไหมแล้วยกน้ำหนักหญิงอ่ะเขาบอกว่าเราจะได้อีกหนึ่งเหรียญเงินและเหรียญเหรียญทองแดง
เออ
เดี๋ยวรอลุ้นกัน
อืม อ่าอ่าอ่า
เออก็ถือว่ามาตามเส้น แต่ว่ามวยหายไปคนนึงเขาบอกว่ามีมวยของเราอีกคนนึงที่ควรจะได้เหรียญทองแดงอ่ะ แต่ตกรอบซะก่อน
อ่าอ่าครับ
นะครับ ก็ถือว่า CNN นี่ก็โอเคเลยนะ
ใครใครใครแล้วเขาคือใครเซียนเหรอ
CNN
ซี เอ็น เอ็น
สำนักข่าว CNN Sport Illustrated
ซี เอ็นเอ็น
CNN
อ๋อ CNN
สำนักข่าวดังไง
อ่าอ่า CNN อ๋อเข้าใจละผมก็ได้ยินเป็นเซียน
อ๋อซีเอ็น
ผมก็นึกว่าเซียนที่ไหนวะ
เหรอ CNN
CNN ใช่ไหม
เออ สำนักข่าว CNN สำนักข่าวดังระดับโลกอะนะเขาวิเคราะห์
อืมอืม โอ้แต่ CNN นี่ให้วิวกุลวุฒิได้เหรียญทองนี่ถือว่าเออ
ทุกเหรียญเลย ใช่ พลิกโผนะ
พลิกโผมากเลยนะ
ผมยังผมว่าไม่มีใครกล้าฟันธงว่าวิวจะได้เหรียญทองอ่ะ
ใช่ เพราะฟอร์มวิวกุลวุฒิเอาตรงๆก็โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
เออแล้ว แล้วเส้นทางต้องไปเจอกับมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันไง
เจอฉียุฉีด้วย
ในรอบแปดนะครับ แต่เขาโอ้โหเขาวิเคราะห์ฟันธงมาว่า
อืม
เขาขึ้นมาเลยเหรียญทองวิวกุลวุฒิเหรียญเงินวิกเตอร์เซลเซนเหรียญทองแดงผมจำไม่ได้ละใคร
เหรอ โอ้โห เฮ้ย เออ
เออนั่นแหละ
โอ้โหสุดยอดเลยเอาง่ายผมว่าก่อนเจอฉียุฉีอะทุกคนยังคิดเลยโอ้โหมันจะผ่านเหรอเนี่ย
แล้ว อืมอืม
ใช่ป่ะจะรอดเหรอ
แล้วเขามองขาดตรงไหนนะไอ้คู่ที่เหลือของไทยอ่ะไอ้ประเภทที่เหลือชายคู่หญิงคู่คู่ผสมหญิงคู่ไอ้หญิงเดียวอ่ะไม่มีเหรียญ
อ่าอ่า แล้วเหรอ
เออก็เนี่ยเขาก็วิเขา
โอ้โหแม่นนะ
ผมจำไม่ได้ว่าหญิงเดี่ยวเขาให้ใครแต่ไม่ใช่อันเซยองผมจำไม่ได้ว่าเขาให้ใครนะ
อ้าว
เอ่อชายคู่จำไม่ได้แล้วความจำไม่ดีแต่ว่าผมจำได้แค่เหรียญชายเดี่ยวว่าเขาให้วิวกุลวุฒินะครับ
อืมอืม อืม นะโอ้ก็ถือว่าแม่น